ในวันนี้นะ ตอนนี้ก็ คือท้องฟ้ามันมืด มาตลอด ตั้งแต่ออกพรรษา วันนี้มาเปิดให้แล้ววันนี้นะ <laughs> มาเปิดวันนี้เนาะ เปิดโลกพระพุทธเจ้าวันเปิดโลกวันที่พระองค์เสด็จ ลงจากดาวดึงส์ เปิดโลก แต่ไม่ได้เปิดแต่โลกมนุษย์ ในยุคพุทธองค์นะ แต่หลวงพ่อไม่สามารถจะเปิดอย่างนั้นได้หรอก เพราะไม่มีฤทธิ์ พุทธองค์ท่าน มีบารมีมาก สามารถที่จะให้ทุกโลกได้มองเห็นกัน ในโลกในพิภพนี่มันมี31ภพหรือ31ภูมินะ ทั้ง31ภพหรือ31ภูมิเนี่ยมองเห็นกัน ไม่ว่าใครจะอยู่โลกไหนมุมไหนนะ ก็จะเห็นกันทั้งหมด ถ้าจะนับ ก็ มนุษย์หนึ่งนะ มนุษย์นี่ก็โลกมีโลกเดียวนี่แหละนะ แต่เขาก็พยายามจะไปหาอยู่พวกนะ ไปโลกพระจันทร์ก็ไม่เห็นนะไม่มีคนเลย โลกพระอังคารพระอังคารก็ไม่เห็นอีกนะ นะยังไม่เห็นมันยังคนไม่เห็น นะ อันนี้เราก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าไปก่อนเนาะ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ต้องสร้างยานยนต์อย่างนี้อันนี้มาลงทุนเยอะ พุทธเจ้าท่านใช้จิตนี่แหละนะ ใช้จิตแต่ทุกคนก็มีจิตมีใจนั่นแหละ พวกเราเนี่ยไปมาหมดแล้ว30ภพภูมิเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปมาแล้ว แต่ว่าใจของเรามันปิดไว้ มันปกปิดไว้ เฮ้มันจะต้องมีวิธีการพระพุทธเจ้าก็บอกวิธีทางไว้ให้แล้ว นะว่าให้เราเนี่ย ถามจิตเราเนี่ยว่า มาจากภพไหนภูมิไหนบ้างนะ ถ้า มันต้องมีวิธีมีนั่นข้อปฏิบัตินะ ที่จะได้ รู้เรื่องราวในจิตของเรามันไปไหนมาบ้างนะ จริงๆเราผ่านมาแต่ละภพละภูมินี่ อย่างภูมินี่เราก็ว่าเราก็จะตายใช่ไหม ตายนี่มันตายแต่ร่างกาย จิตมันไม่ตายนะ จิตมันก็จะเที่ยวไปทุกภพทุกภูมิตามกรรมตามที่เราสร้างเอาไว้นี่แหละนะ ดังนั้น เราก็จะต้องวนเวียนอยู่นี่แหละไม่รู้ว่า เอาอะไรคงจะนับไม่ได้นะ นั่นเราก็เลย ต้องมาทำเนี่ยทำสร้างเอาไว้ ก็จะไปภพดีภูมิดี อันนี้เฉพาะผู้ที่เชื่อว่าตายแล้วเกิดนะ ส่วนผู้ที่เชื่อว่าตายแล้วสูญก็แล้วไป <laughs> นะ มันจะมีสองความเชื่อเลยแหละ แล้วสองความเชื่อเนี่ยมันก็เชื่อมาแต่ไหนแต่ไร ไม่ใช่เพิ่งมาเชื่อตอนนี้ ความเชื่อสองอย่างเนี่ย นะ ท่านก็เถียงกันมาตลอดจนถึงพวกเรานี่แหละ เรายังเถียงกันอยู่ว่าตายแล้วสูญตายแล้วเกิดนะ ในหลักคำสอนพุทธเรานี่ก็ว่า เรามีสองอย่างคือกายกับใจนะ กายก็คือร่างกายทั้งหมดนี่แหละ เราก็มีส่วนที่เราเป็นได้มีชีวิตได้เพราะมีใจนะ ถ้ามีแต่ร่างมันก็ เป็นท่อนไม้ ทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าจะมีแต่ใจก็เป็นผีนะ ไม่มีร่างอยู่นะ มันจะต้องมีสองอย่างนะ กายกับใจ ถ้าเวลาตายก็ตายแต่ร่างกาย ใจมันก็ไปแล้วไปหาภพหาภูมิอยู่ต่อไปแล้วนะ ถ้าใครเชื่อว่าตายแล้วเกิด นี่ก็จะให้ระวังตัว นะ ตอนเรามีชีวิตเราจะได้สร้างได้ทำอะไรดีๆไว้ มันจะได้ไปภพไปภูมิที่ดี เหมือนนายกที่ว่าเรามี ชาติหน้าก็จะไปเกิด นะมีภพดีภูมิดีนะ ถ้าพวกตายแล้วสูญเขาก็ไม่คำนึงถึงอะไรแหละ ใครจะเดือดร้อนอย่างไรก็ไม่ว่าเอามาชาติเดียวนี่แหละ นะ โอเค นี่ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อทางไหนนะ <laughs> ใครจะว่าตายเกิดตายสูญ แต่ที่มาคิดว่าคงจะ เชื่อว่าตายแล้วเกิดแล้วจึงมาทำบุญกันนี่นะ มาทำบุญไว้ เพราะสิ่งที่จะไปกับเราคือบุญกับบาปท่านว่างั้น อย่างอื่นมันไม่ไป เงินทองข้าวของบ้านเรือนรถเรืออะไรต่างๆที่เราหาไว้เนี่ย มันก็อยู่นี่แหละ เพราะเป็นสมบัติของโลกนี้ เอาไปไม่ได้หรอก แต่ร่างกายก็เหมือนกัน ร่างกายของเราเอาไปไม่ได้นะ ไม่สามารถจะไปได้ แต่ไปได้แต่ใจ ใจเนี่ยนะ ใจนี่ก็อยู่กับเราอยู่กับร่างกายเราตลอด ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย เราก็ยังหาตัวไม่เห็นในใจนะ แล้วใครหาใจของตัวเห็นไหมเนี่ย ไม่มีทางนะ ทั้งที่อยู่กับเรานี่แหละ เราก็ไปค้นหาไม่เห็น แต่ก็อยู่นี่แหละนะเมื่อเราเป็นก็อยู่นะพ่อนะ แต่พอร่างมันอยู่ไม่ได้ก็ไปแล้วนะไปหาร่างใหม่แล้ว นะ ไปด้วยอะไรก็ไปด้วยนี่แหละที่เราสร้างเราสมเราทำมันนี่แหละ บุญกับบาปเนี่ยที่ว่าดีกับชั่วแหละจะพาเราไปนะ ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นจึงพากันมาทำบุญเนี่ย สร้างบุญเนี่ย ถ้าอยากรวยก็ให้ทานพระพุทธเจ้าว่างั้นใช่ไหม อยากรวยให้ทาน อยากสวยให้รักษาศีล อยากมีภาวนาอยากมีปัญญาให้ภาวนานะ ทำให้พบ ศีลนะทานศีลภาวนานะ ต้องทำให้ครบ ทานศีลภาวนา เพราะนั้นผู้ที่ให้ทานก็ประกันเลยไม่ได้ไปเป็นเปรตนะ เพราะใครรู้จักแบ่งปันเนี่ยรู้จักให้รู้จักแจกให้นะ คนนั้นประกันเลยไม่ไปไม่เป็นเปรตนะ เพราะเปรตนี่อยากแต่อยากอย่างเดียวนะเอาแต่เพื่อน ไม่ยอมแบ่งใครไม่ยอมให้ใคร ไม่ยอมแจกใคร นั่นเป็นเปรตตั้งแต่ยังไม่ตายนี่แหละ นะ เพราะขี้เหนียวนะ ไม่ยอมแจกยอมปันนะ การให้นะ มันก็จะเป็น บุญเป็นกุศลของเราเนี่ยไปเกื้อกูล เพราะทุกอย่างต้องมีเหตุมีปัจจัยนะ เราเกิดมาร่ำรวยในปีนี้ในชาตินี้ก็เพราะว่าเราสร้างมาแล้ว มันเป็นของที่เราสร้างไว้นะทำมาไว้ นะก็ดีบางคนดูบางทีขยันหมั่นเพียร แต่ก็ไม่เห็นรวยนะ เพราะไม่เคยสร้างไว้นะ ถ้าขยันเท่าไรก็ไม่รวยนะ บางคนก็ทำไม่ได้เท่าไรก็ถูกต้องถูกทางแล้วเดี๋ยวก็รวยนะ เนี่ยมันมีทุนอยู่แล้วนะ เป็นอย่างนั้นเราสร้างมาแล้ว ทั้งกับพระที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย ญาติโยมศรัทธาเลื่อมใส ก็นำจตุปัจจัยสิ่งของไปถวายให้ท่าน นะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะท่านเคยสร้างไว้แล้วนะ เราเอาไปคืนท่าน นะเอาไปคืนท่าน เมื่อศรัทธาอยู่ไกลอยู่ หลายห่างกันหลายกิโลหลายจังหวัดเราก็ไป เราศรัทธาเพราะว่าเราติดท่านไว้ นะจำเป็นต้องไปนะเอาไปคืนท่านเนี่ยเพราะว่าท่านจะไม่อยู่แล้วจะไม่มาเกิดอีกแล้ว นะ ต้องไปใช้หนี้ท่าน เพราะท่านจะไม่เวียนว่ายมาเกิดอีก นี่พระดังๆที่ท่าน สามารถ บรรลุเป็นมรรคผลได้แล้วท่านจะไม่กลับมาเกิดอีก ท่านผู้คนก็ศรัทธาหลั่งไหลไปเอาเงินไปคืนท่าน เป็นอย่างนั้น ท่านมีเหตุมีปัจจัยมาอย่างนี้ ท่านก็ การเชื่อว่าตายแล้วเกิดนี่ดีกว่าตายแล้วสูญนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ประมาท นะ อย่างไรเราก็ถ้ามันเกิดจริงนะเราก็จะไม่ได้ ไปพบหน้าภูมิหน้าก็จะได้ไม่ลำบากลำบนนะ อาจจะดีกว่าชาตินี้อะไรเราก็ทำไป วันนี้หลวงพ่อก็อนุโมทนานะ ใน จิตศรัทธาของญาติโยม ไปเสียสละเวลา มาร่วมบุญตักบาตรเทโวเนี่ย แต่ควรว่าวันนี้วันเทวากันวันนะ ไม่ใช่เป็นเทเวนะ แรมหนึ่งค่ำเทโวกัน เทวดาผู้ชายกัน แรมสองค่ำนากลางเทวาเทวดาผู้หญิงเทวาเทวี นี่ หนองตะไก้เทเว เป็นเทวดากระเทยเขาว่างั้น นะ เทวดากระเทยเลย แต่เพราะว่ากันนะแต่ก่อนนะแต่ก่อนก็ ตักอยู่สามวัดนี่แหละแต่ก่อนนะก็เลยปันกัน ทีแรกก็ตักมันตักได้วันเดียวแต่ก่อนตักได้วันแรมหนึ่งค่ำ ก็ตักประจำอยู่แต่หน้าใหญ่แต่ก่อน แต่หลวงปู่ขุนนั่นนะเป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้เราแต่ก่อนก็ไปร่วมตักกันอยู่นั่น แต่ต่อมาก็เราก็น่าจะวัดหนึ่งก็น่าจะได้ตักบ้าง ที่ว่าจะตักพร้อมกันเราก็มันชุมชนมันก็ไม่มากแล้วคนก็ไม่มาก แต่ก่อนเราก็เป็นตำบลเดียวดังนายกประสงค์ว่านั่นแหละทำนองเดียวกัน นะ ทีนี้ก็เลยเอาแล้วก็สองค่ำก็ให้นากลาง นะ นากลาง สามค่ำก็ให้หนองตะไก้เนี่ย ที่วัดอื่นจะต่อก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ก็คงทำแค่นั้น ตอนนี้เราแยกออกเป็นสองตำบล ก็เลยทำปะทะกันนะ ทำหนึ่งค่ำอยู่นี่ก็สองกร สองค่ำก็เครื่องนึ่ง สามค่ำก็หนองตะไก้นะ อะไรทำวันเดียวพ้องกันนะ นั่นก็ขอบุญกุศลที่ญาติโยม ได้มาร่วมกัน หรือว่าเป็นบุญญาสามัคคีเลย หรือเป็นบุญญาสัมพันธ์นะ เป็นบุญที่เอาคนมารวมกัน มาสัมพันธ์กัน หรือจะว่าสมัยใหม่แบบรัฐบาลนี่เขาเรียกว่าสมานฉันท์อะไร สมาน นะมาสมานกัน เชื่อมสัมพันธไมตรีกัน เรายัง คิดถึงกันอยู่ นะไม่ใช่แบบชุมชนเมือง ชุมชนเมืองเนี่ยเขาไม่รู้จักกันหรอก อยู่บ้านติดกันหรืออยู่คนละชั้นไปถามหามันก็ไม่รู้หรอก เราก็ไม่เคยสามัคคี ก็ไม่เคยร่วมกิจกรรมกัน แต่พวกเราเนี่ยอยู่สองตำบลก็พอจะรู้หน้ารู้ตากันบ้างนะ แต่ตอนนี้ชักจะไม่รู้แล้วเพราะว่า ตาโยนที่มาอยู่ก็มาหลายที่หลายแห่งแล้วบ้าน นะเราไม่รู้กันเนี่ยหลวงพ่อก็จะบ้านเจ้าของก็ยังจำหน้าไม่ได้ ถ้ามีใครบ้างนะ แบกหน้าแบกตาก็มาแล้ว แต่ก่อนไม่มีหรอกมีมาแบบนี้นะเราจะรู้กันหมดนะ ใครเจ็บใครป่วยอะไรกันดูกันแต่ก่อนนะ ดูกันของบ้านใครบ้าน แต่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นละมั้งอยากให้เรา ปรองดองรักใคร่กัน มีกิจกรรมมีอะไรก็มาร่วมกัน นะจะไปแบ่งแยกมันก็ยังไงอยู่แต่ตอนนี้มันก็มีเหตุมีสาเหตุที่ให้แยกกัน เพราะว่าเราเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม เมื่อมีประชาธิปไตยจะมีการเลือกตั้งอะไรก็ คงจะแต่นั่นกันละเนี่ย นะ มีอะไรกันอยู่นะ แต่ว่าไอ้มันก็เป็นเรื่องดีนะที่จริงก็ใครจะชอบใครนั่นใครก็มันก็เป็นเรื่องของแต่ละคน นะ เราไม่ควรจะไปล่วงล้ำกำเกินกันนะ แล้วแต่ใครชอบใครนั่งใครก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาจะเลือกใครนั่งใครก็มันก็เป็นเรื่องของเขา เราไม่ควรจะไปล่วงสิทธิตัวนี้นะ ให้สิทธิเขานะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเองนะ เราต้องคิดอย่างนั้นนะต้องใจกว้างนะใจกว้างนะ ต้องสู้กันด้วยกติกานะใครได้ คะแนนเยอะก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ได้เป็นอบตได้เป็นกำนันได้เป็น นายกอะไรเนี่ยเราก็นั่งกันไปพอประชาธิปไตยเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะใช่ไหม กติกาเป็นอย่างนั้น เราก็ยังต้องสามัคคีกันมีกิจกรรมมีอะไรก็ควรจะ ไม่เอาสาเหตุนั้นมาเป็นสาเหตุให้เราไม่สามารถจะร่วมกันได้ อยากมีบุญมีทานเนี่ยเราก็มาร่วมกันได้นะ พอยึดเอาบุญเอากุศลนี่เป็นหลักนะ หลวงพ่อขออวยพร ให้ทุกท่านได้มีสุขภาพแข็งแรงที่จะประกอบกิจการงานให้ลุล่วงไปด้วยดีท่านก็ขอ